สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน หลังจากที่รัสเซียครับทำการบุกเข้าสู่ประเทศยูเครนนั้นก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นต่อเนื่อง จนกินเวลาถึง ยี่สิบสี่ วันแล้ว ในระหว่างช่วงที่มีการปะทะกันครับ ก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายของทางรัสเซียครับถูกนำเข้ามาใช้ในยูเครน แต่มียุทโธปกรณ์ตัวหนึ่งครับที่ยังไม่มีสื่อนำออกมาเสนอว่ามีการใช้ในยูเครนก็คือระบบจรวดไหลลำกล้องอย่าง TOS หนึ่ง เอ โดยระบบจรวดอย่าง TOS หนึ่ง เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นจรวดที่ถูกออกแบบมาเพื่อถล่มเป้าหมายในวงกว้าง อาทิเช่นพวกทหารราบหรือพวกยานเกราะ มันถูกติดตั้งนะครับบนแคร่ที่เป็นฐานของรถถังหลักอย่าง ที เจ็ดสิบสอง มันถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตโดยเจ้าจรวด TOS หนึ่ง ครับก็บรรจุหัวรบขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน ยี่สิบสี่ ท่อยิง โดยอัตราความเร็วในการยิงครับอยู่ที่ สอง ลูกต่อ หนึ่ง วิ โดยหลังจากที่ทางรัสเซียนะครับบุกเข้ายูเครน ก็มีข่าวแล้วก็มีคลิปปรากฏออกมาในช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาครับว่ามีการพบเห็นระบบจรวดลำกล้องอย่าง TOS หนึ่ง ของทางรัสเซียครับที่บรรจุจรวดแบบเทอร์โมบาริกถูกใช้ในปฏิบัติการในยูเครนเป็นครั้งแรกที่มีการนำเสนอผ่านสื่อ ซึ่งเราไม่รู้ครับว่าก่อนหน้านี้นั้นรัสเซียได้มีการใช้ระบบ TOS หนึ่ง หรือไม่ ก็มีข่าวโผล่ออกมาครับในช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคม ว่ามีการพบเห็นระบบจรวด TOS หนึ่ง ทำการยิงเป้าหมายไปยังตำแหน่งของกองกำลังยูเครน ซึ่งไม่มีการระบุรายละเอียดว่าเกิดขึ้นที่จุดใดของยูเครน โดยตามการรายงานครับกองทัพของทางรัสเซียได้มีการติดตั้งระบบจรวดไหลลำกล้องอย่าง TOS หนึ่ง หลายระบบในเขตของยูเครน ตั้งแต่ช่วงต้นของการดำเนินการเข้าปราบปรามกองกำลังยูเครน โดยเป้าหมายก็จะเป็นทหารราบของยูเครน รวมถึงพวกยานเกราะและรถถัง โดยเจ้าระบบจรวดไหลลำกล้องอย่าง TOS หนึ่ง นะครับ พิสัยทำการเนี่ยมันไม่ค่อยไกล ประมาณ หกถึงสิบ กิโลเมตร แต่อานุภาพของระบบ TOS หนึ่ง ครับต้องบอกว่ามันเป็นระบบจรวดที่ใช้จำนวนมากๆยิงถล่มหากท่านผู้ชมนะครับเคยเห็นคลิปของทางรัสเซียเนี่ยเราก็จะเห็นเกี่ยวกับการซ้อมรบหรือว่าการฝึกซ้อม หรือการทดสอบพวกระบบจรวด TOS หนึ่ง เนี่ยรัสเซียจะใช้อย่างต่ำๆนะครับ ห้าถึงสิบ ระบบในการยิงถล่มเป้าหมาย โดยระบบนี้ครับมันไม่ถูกนำทางด้วยนำวิถี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้จำนวนมากๆในการยิงถล่ม โดยตามการรายงานครับมีระบบจรวด TOS หนึ่ง เอ อย่างน้อย สี่สิบห้า ระบบที่ทางกองทัพรัสเซียมีใช้ณเวลานี้ และก็มีเวอร์ชั่นใหม่ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาครับเป็น TOS ทู ซึ่งระบบเจ้า TOS ทู เนี้ยถูกใช้นะครับในการฝึกซ้อมรบในช่วงปี สอง พันยี่สิบ ซึ่งตัวรุ่นใหม่นี้นะครับมีอานุภาพและก็ระยะในการโจมตีที่ไกลกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อย่าง TOS วัน ซึ่งหากระบบ TOS วัน ครับถูกใช้ในการยิงถล่มเข้าไปในเมืองครับคิดภาพเมืองที่ถูกโจมตีด้วยระบบ TOS วัน หลายๆระบบครับนึกภาพเมืองสิครับเกิดการระเบิดพร้อมกันนี่นะครับถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายอีกอย่างหนึ่งของกองทัพรัสเซียและเพิ่งมีการเสนอข่าวออกมาในช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคมว่ามีการใช้ในยูเครนนี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับว่ามีการพบเห็นระบบจรวดอย่าง TOS วัน ถูกใช้ในยูเครนหากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ